สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาดูความรักของชาวราศีมังกรเดือนมีนาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Star เข้ามานะครับไพ่ใบนี้ขอทำนายชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงของมีนาคมว่าเหมือนกับตอนนี้คุณเริ่มมาเห็นดวงดาวเริ่มต่อสู้เริ่มผ่านวิกฤตมาแล้วผมเลยทำนายว่าเกิดความรักกับชาวราศีมังกรในช่วงนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักมีปัญหาความรักเนี่ยก็เริ่มเหมือนกับต่อสู้ด้วยความแบบความเข้มแข็งหัวใจตัวเองความเข้มแข็งของตัวเองหรือการเป็นตัวตนที่ดูน่าเวทนาหน้าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรหน้าแบบเมตตาหน้าเขาเรียกว่าอะไรหน้าเมตตาหน้ากรุณานะครับหน้าทองนะอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเช่นไพ่เป็นที่ขอตอบแบบนี้กันว่าดวงมหาเสน่ห์ชาวราศีมังกรในช่วงมีนาคมอาจจะเป็นช่วงแบบได้รับการฟื้นฟูจากปัญหาความรักได้รับการเมตตาจากคนที่มีปัญหาความรักมาเนี่ยช่วงนี้จะถึงขั้นแบบมีดวงดาวมีเสน่ห์มีคนเข้ามาสนใจมีโอกาสเรื่องความรักเข้ามาที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าไม่ต้องต่อสู้ไม่ต้องเดียวดายไม่ต้องมานั่งทนเจ็บทนเสียใจกับสิ่งที่ผ่านพ้นไปนั่นเองแต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องความรักนะครับต่อสู้กับมังกรเห็นไหมครับขอตอบแบบนี้ว่าเหมือนกับคนคนนึงเนี่ย เขาเริ่มเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งเขาเริ่มต่อสู้ด้วยตัวของเขาเนี่ยแหละหัวใจของเขาเนี่ยแหละอาจจะไม่ได้มีอาวุธอะไรเห็นไหมครับแค่ไม้พายเองแต่เหมือนกับหัวใจของเขานั่นแหละที่มันแบบสามารถต่อสู้กับคนรักได้อะผมไม่แน่ว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องความรักนะครับหรือว่าคนรักเนี่ยเลิกราหรือไม่ค่อยสนใจหรือว่ามีปัญหาเรื่องการนอกใจการมีคนอื่นนะครับขอตอบว่าช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนกับเข้ามาหลงเสน่ห์เข้ามาหลงรักเข้ามาเหมือนกับอุปถัมภ์เมตตาคุณเข้ามาเสียดายคุณเลยนะแต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าเดทครับ หมายความว่าอะไรใครหลายคนเหมือนกับไพ่เดทเข้ามาเลยเขาเหมือนกับกลับมาก็จริงแต่เป็นการกลับมาเมตตากลับมาหลงเสน่ห์คุณแต่เป็นการกลับมาแบบเดทอะกลับมาเหมือนกับเรื่องภายนอกกลับมาเพราะเหมือนกับไม่มีที่ไปก็เลยต้องกลับมาเพราะนี่คือแสงสว่างของเขาเช่นไพ่เดทขอตอบแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยเขารู้ว่าคุณเหมือนกับเปรียบเสมือนกับสตาร์ดวงดาวเปรียบเสมือนกับคนที่คอยดูแลห่วงใยเขาไม่พอแต่เปรียบเสมือนกับความสุขความสว่างแสงสว่างสิ่งดีๆในชีวิตของเขาแหละ ผมเลยนะถ้าเกิดใครเรื่องราวคนรักไปถึงปัญหาความไม่ชัดเจนหรือเลิกราหรือนอกใจกันไปเนี่ยขอตอบแบบนี้ว่าเขากลับมาเนี่ยเพราะสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้เพราะความรักเพราะความเมตตาเพราะสิ่งดีๆเพราะความห่วงใยเพราะคุณค่าที่คุณให้กับเขานั่นแหละทำไมผมพูดแบบนี้เพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยผมอยากจะให้ชาวราศีมังกรรู้ไว้เลยว่า The Star เข้ามากับ Death อะมันคือสิ่งที่ตัวตนของคุณเป็นผมเลยย้ำว่าตัวเรามีคุณค่านะตัวคุณเองมีคนรักมีคนดูแลมีคนห่วงใยนะมีคุณค่าที่ตัวของคุณเองนะ หมายความว่าชาวราศีมังกรดวงชะตาคุณมีหน้าตาที่ดีมหาเสน่ห์หน้าทองมีคนรักมีคนชื่นชมชื่นชอบเยอะแต่คุณมักจะเอาความรักคุณเนี่ยไปอดทน ไปรักคนที่เขาไม่ควรจะรักอะ อันนี้ผมก็เลยต้องพูดย้ำพูดวนนะครับใครหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ไพ่5เหรียญคือการอธิบายว่าคนรักคนหนึ่งเห็นไหมครับนั่งอยู่ตรงนี้เหน็ดเหนื่อยไปตรงนี้ชาวราศีมังกรผมขอตอบแบบนี้ว่าคุณเป็นคนที่รักใครเนี่ยคุณมักจะเป็นคนที่เต็มที่เอาความรักไปให้เขาแม้ว่าตัวเองจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหรือลำบากแค่ไหนก็ตามคุณเป็นคนที่คอยให้คนที่คุณรักโดยที่ไม่สนใจเลยว่าเขาจะหันมามองคุณหรือเปล่าตอนที่คุณเจ็บตอนที่คุณล้มตอนที่คุณหายไปหรือตอนที่เลิกลากันไปตอนที่เราลำบากนั่นเองเช่นไพ่ Five of Pentacles เหมือนกับเราเอาความรักหัวใจไปให้ใครสักคนหนึ่งอะให้เขาอะแต่เขากลับเอาความรักของเราหัวใจของเราเนี่ยไปให้คนอื่นหรือไม่สนใจเรามันเหมือนกับเรายิ่งเดินไปเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งไกลออกไปเท่านั้นน่ะ ไพ่5เหรียญหมายความว่าเหมือนกับคุณคอยตามมาตลอดเลยนะคอยอดทนกับคนที่คุณรักมาตลอดใครหลายคนถึงขั้น support คอยดูแลคอยห่วงใยหรืออดทนกับการรอคอยรักแท้ที่เขาเนี่ยแหละนะครับเมื่อไหร่จะหยุดทำร้ายกันเมื่อไหร่จะเข้ามาชัดเจนเมื่อไหร่จะเมตตาอุปถัมภ์เราหรือว่ารักเราในสิ่งที่แบบควรจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้นั่นเอง ฉันผมเลยทำนายว่าชาวราศีมังกรท่านเนี่ย อาจจะพบกับคนที่ Knight of Wands นะเป็นคนที่ทำอะไรเหมือนกับเรื่องงานโฟกัสแต่เรื่องงานหรือไม่สนใจใช้อารมณ์ชอบทำอะไรตามใจตัวเองนะครับคิดว่าทำอะไรได้ก็จะทำมาไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย on off เลยนะเช่นไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้ว่า Knight of Wands ครับกับไพ่ขึ้นมา The Star เข้ามา คนคนนี้เขาจะทำอะไรโดยที่ไม่สนใจคุณมักจะปล่อยให้คุณเนี่ยเจ็บก่อนเสียใจก่อนถึงจะกลับมาตอนที่แบบ Knight of Wands กลับมาหาคุณตอนสุดท้ายกลับมาหาคุณตอนที่เขาเนี่ยไม่เจอแสงสว่างนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับชาวราศีมังกรท่านขอตอบแบบนี้กันว่าคุณเป็นสิ่งดีๆของเขา เวลาเขาไม่มีคุณแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับลำบากเขาก็เจอปัญหาเขาก็เจอความมืดมนก็ไม่มีใครทนกับเขาได้หรอกนอกจากชาวราศีมังกรนั่นเอง ผมเลยนะว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปจะมีการกลับมา ขอความช่วยเหลือครับกลับมาขอคืนดีกลับมาขอโอกาสกลับมาเพราะเรื่องภายนอกกลับมาเพราะหลงใหลคุณกลับมาเพราะเมตตาคุณกลับมาเพราะหลงรักหลงเสน่ห์คุณเขาไปจากคุณไม่ได้หรอกเพราะนี่คือรักแท้เพราะเขาหลงคุณหัวปักหัวปั๊มเพราะเขาหลงเสน่ห์คุณนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักเหมือนกับตัดสินใจว่าเดทแล้วอะหมายความว่าเลิกลาคนรักไปเกิน1ปีแล้วนะเลิกลาคนรักไปเกิน2ปีหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมาเกิน1หรือ2ปีแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้ว่า Queen of Pentacles ครับ หมายความว่าดวงหน้าทองจริงหมายความว่าการที่เหมือนกับ มีเหรียญอยู่ที่ตัวเห็นไหมครับและมี The Star เข้ามาด้วยดวงค่อนข้างจะเด่นเรื่องการเงินชีวิตที่มั่นคงอาจจะถึงขั้นแบบเจอความรักที่ใครเห็นก็ชอบใครเห็นก็รักใครเห็นก็อยากจะเข้ามาปกป้องดูแลเพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ยมีคุณค่าที่หัวใจไม่พอแต่มีคุณค่าที่หน้าตาดวงอุปถัมภ์ค้ำชูดวงเหมือนกับใครเห็นใครก็อยากจะดูแลอยากจะเข้ามาหานะครับดวงเมตตามหานิยมเลยนะซึ่งผมเลยทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดใครโสดอยู่แล้วเลิกราคนรักมาเกิน1ปีหรือ2ปีอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเกิน1ปีหรือ2ปีแล้วเนี่ยทำนายว่านี่คือการจบโดยการที่คุณไม่อยากจะกลับไปเจ็บอีกนะครับไม่อยากจะลำบากไม่อยากจะมาเหน็ดเหนื่อยความรักไปให้คนที่เขาไม่รักเราอะนะครับแล้วลองหายไปลองไปเริ่มต้นความรักใหม่ทำนายว่าไพ่ขึ้นมาว่า10เหรียญเข้ามาครับ The Star เข้ามา มีโอกาสพบเจอความรักจากการที่คนรักเข้ามาเมตตาถึงขั้นสร้างบ้านสร้างเรือนพบเจอผู้ใหญ่คนรวยคนมั่นคงคนสายเปย์คนที่เข้ามายื่นข้อเสนอดูแลปกป้องหัวใจคุณนั่นแหละ ผมแนะนำชาวราศีมังกรท่านมีไพ่10เหรียญเข้ามาด้วยนะครับอาจจะเด่นอย่างเรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่นพบเจอบ้านหลังหนึ่งพบเจอความมั่นคงพบเจอครอบครัวที่อบอุ่นพบเจอความรักที่เข้าใจกันความรักที่เป็นผู้ใหญ่ความรักที่อบอุ่นปกป้องนะครับและ10เหรียญหมายความว่าการสร้างครอบครัวการเหน็ดเหนื่อยการให้คุณเนี่ยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่คนเดียวไม่ต้องลำบากที่จะเอาหัวใจหรือเอาความรักเนี่ยไปให้กับคนที่เขาไม่รักเราแล้วนะหมายความว่า5เหรียญกลายเป็น10เหรียญไปเลยเห็นไหมครับสิ่งที่คุณทุ่มเทมาทั้งหมดไม่ได้สูญเปล่านะ มีคนที่เขารักคุณต้องการเป็นครอบครัวกับคุณมีคนอยากอยู่บ้านกับคุณแต่คุณอาจจะไปจมปักอยู่กับใครสักคนนึงที่เขาไม่ได้เห็นความรักของเราไม่ได้เห็นคุณค่าเราแต่คุณครับมีไพ่สตาร์เข้ามาควีนเธอเหรียญแต่คุณมีค่ามากกว่านั้นแต่คุณมีค่าที่หัวใจและคุณมีค่าในสิ่งที่คุณมีมันพอแล้วแหละจากความรักที่จะเจอหรือความรักที่จะเข้ามาหาคุณถ้ารู้ว่าไม่ใช่ก็ออกมาซะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ10เหรียญครับ ทำนายความรักของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ว่าอาจจะถึงขั้น ผจญภัยอะถึงขั้นเดินทางมีเกณฑ์พบเจอความรักถึงขั้นสร้างเนื้อสร้างตัวได้ถึงขั้นแบบซื้อบ้านซื้อรถให้อะถึงขั้นนี้เลยนะถึงบอกว่าดวงคุณมีเสน่ห์ชาวราศีมังกรเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วเป็นคนที่มีจิตใจที่รักใครรักจริงแต่มักจะเอาความรักเนี่ยไปรักคนที่เขาไม่รักเราหรือไปรักคนที่เขาทำร้ายเรานะครับหรือไปรักคนผิดนะครับเช่นไพ่เป็นที่หมายความว่าการออกมาจากความตายการออกมาจากความรักที่มันไม่มีค่าการออกมาจากความรักที่มันเหน็ดเหนื่อยเพราะเราทุ่มเทหรือเรารักเขามากที่สุดแล้วอะนะครับถ้าเกิดเขารักเราจริงไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Death The Star Queen ถือเหรียญแล้วก็10เหรียญผมแนะนำถ้าเกิดคนรักของชาวราศีมังกรเขารักคุณจริงนะทั้งหมดทั้งมวลของไพ่4ใบนี่หมายความว่าเขาจะต้องกลับมาเห็นคุณค่าต่อสู้เพื่อคุณบ้างแล้วและต้องเหมือนกับไพ่10เหรียญนะทำอะไรมากกว่านี้เช่นการสร้างครอบครัวความมั่นคง การที่ไม่ต้อง บอกเลิกบอกลาหรือทำร้ายเราหยุดทำร้ายกันได้แล้วการหันมาให้ความชัดเจนการหยุดทำร้ายการหยุดนอกใจการหยุดทิ้งหยุดขว้างนะครับ การสร้างครอบครัวหรือยึดเหนี่ยวกันไว้นั่นเองครับเพราะชาวราศีมังกรค่อนข้างจะเด่นตรงที่ว่าพอคุณออกมาจากตรงบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีเนี่ยคุณจะหลุดพ้นแล้วเหมือนกับออกมาจากความเหน็ดเหนื่อยแล้วไปเจอสิ่งที่มันดีแล้วก็ปังไปเลยประมาณนี้เลยนะ เช่นไพ่ใบนี้ทำนายว่า10ไม้เท้าหรือ Ten of Wands ครับเดือนมีนาคมค่อนข้างจะเจอไพ่ใบนี้ขึ้นมาผู้ชายคนหนึ่งที่เขามีปัญหากับคุณไปหรือเลิกราคุณไปเนี่ยจะกลับมาลุก10ไม้เท้า จะกลับมาเหน็ดเหนื่อยจะกลับมาพยายามให้คุณเนี่ย ไม่ให้เสียคุณไปจะกลับมาพยายามรักษาคุณไว้ถึงทำนายว่าชาวราศีมังกรถ้าเกิดคุณหลุดพ้นได้คุณจะเจอสิ่งที่ดีแต่คนรักที่เลิกราคุณเนี่ยแหละมีปัญหากันทะเลาะกันเนี่ยแหละ นะครับเขาไม่ยอมเสียคุณไปหรอกเพราะคุณคือครอบครัวของเขาเพราะคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาครับฉะนั้นถ้าเกิดใครยังรักกันอยู่ยังให้โอกาสกันได้อยู่เนี่ยไพ่ค่อนข้างจะแนะนำอีกแบบนึงเลยนะถ้าเกิดไม่เกิน10เดือนไม่เกิน5เดือนอาจจะให้โอกาสอาจจะลองดูเป็นครั้งสุดท้ายนะครับอาจจะลองเปลี่ยนแปลงกันและกันอาจจะลองให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งให้ความรักความเมตตากันอีกครั้งหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายไปด้วยอารมณ์นะครับทำร้ายคุณโดยที่ไม่ตั้งใจหรือไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่าให้ความไม่ชัดเจนหรือไม่สนใจเราแต่สุดท้ายพอเขาเหน็ดเหนื่อยพอเขาจะรู้ปัญหาตรงนี้เขาก็เสียคุณไปไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิดชาวราศีมังกรหลายๆท่าน 10ไม้เท้า5เหรียญนะครับรู้สึกว่าเจ็บจนพอแล้วรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยจนพอแล้วนะครับกับการที่ให้ความรักกับใครสักคนหนึ่งแต่ไม่พอสักทีอ่ะคนอย่างเธอเท่าไหร่มันก็ไม่พอนะครับให้10ล้านให้พันล้านให้หมื่นล้านหรือให้ทั้งครัวทั้งหัวใจให้เธอหมดใจใจฉันเนี่ยแต่เหมือนกับรักเท่าไหร่มันก็ไม่พออ่ะเท่าไหร่ก็ให้เท่าไหร่ให้หมดหัวใจให้หมดทั้งตัวให้เท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่พอและคนอย่างคุณเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยก็คงจะต้องพอก็คงต้องจบนะครับเพราะคงให้ใครสักคนหนึ่งขนาดนี้แล้วเนี่ยเราควรจะให้ความรักกับคนที่เขาอยากจะได้อยากจะรัก ซึ่งมันมีแน่นอนซึ่งจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรตั้งแต่มีนาคมจนถึงภายในช่วงของปีนี้ถ้าคุณเลิกลาคนนั้นหรือหลุดพ้นแล้วนะแต่ถ้าเกิดยังไม่หลุดพ้นหรือเพิ่งเลิกเพิ่งลากันมาที่บอกไปว่าถ้าเกิดไม่เกิน5เดือนไม่เกิน10เดือนเนี่ยก็ตอบไปก่อนเลยว่านี่คือความมั่นคงยังไงเขาจะกลับมาหาคุณนั่นแหละอาจจะเป็นการกลับมาเพื่อผลประโยชน์ หลงเสน่ห์คุณยังหลงรักคุณยังหลงรักหัวปักหัวปั๊มนะครับยังหลงรักเรื่องภายนอกอยู่นะครับประมาณนั้น ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Two of Wands เข้ามาครับทำนายชาวราศีมังกรหลายท่านในที่แห่งการแนะนำเดือนมีนาคมว่าเหมือนสองไม้เท้าอะถ้าเกิดเราไม่ผ่านเรื่องราวร้ายๆมาถ้าเกิดเราไม่เคยรักใครหรือไม่เคยมั่นคงกับใครมาเนี่ย เราก็ไม่หลุดพ้นเราก็อาจจะไม่เจอสิ่งดีๆแบบนี้ก็ได้นะเช่นไพ่ใบนี้หมายความว่าการมองไปข้างหน้านะครับการมองต่อไปเก็บทุกอย่างเนี่ยเป็นประสบการณ์ในชีวิตนะครับปล่อยความรักปล่อยความคิดถึงที่มีเนี่ยทิ้งไว้ตรงนั้นแหละทิ้งในหัวใจของเขานั่นแหละเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณห่างลองหายไปดูซิลองห่างไปดูซิลองไปเลือกสิ่งที่เราต้องการดูซิลองทำในสิ่งที่เราเชื่อมั่นการออกค้นหาตัวเองอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดเราไม่เคยเลิกไม่เคยเจ็บไม่เคยเสียใจเนี่ย นะครับเราอาจจะไม่เจอความรักที่ดีแบบนี้ก็ได้วันปีนี้คุณอาจจะไม่เจอความรักที่ดีแบบนี้ก็ได้นะ ผมถึงทำนายชาวราศีมังกรในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะเจอความรักที่ก้าวไกลหลุดพ้นแต่ไม้เท้าเก่าๆเนี่ย ยังไม่ยอมเสียคุณไปหรอกถึงบอกไงว่าถ้าเกิดออกมาได้ก็ออกมาให้พ้นแต่ถ้าเกิดออกมาไม่ได้ก็ให้โอกาสกันไปจนเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรให้โอกาสจนกว่าจะเหมือนกับไพ่เดวิลอะนะครับจนกว่าจะได้ความชัดเจนจนกว่าจะได้ว่าความรักจนกว่าจะเหมือนกับ หยุดนอกใจหยุดทำร้ายกันแล้วอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้นะเช่นไพ่เดวิลขอตอบว่าเขาอาจจะมีการนอกใจคุณหรือทิ้งคุณไปมีคนอื่นหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทะเลาะกันมีปัญหากันแต่เดวิลหมายความว่าเขาอาจจะทำร้ายคุณโดยที่ไม่สนใจคุณโดยการที่เหตุผลอื่นมากกว่าเป็นเหมือนเหตุผลในการบอกเลิกบอกลาของเราไปอะแต่เรามีเหตุผลเดียวเท่านั้นแหละที่จะให้เขาอยู่เหตุผลเดียวก็คือความรักความมั่นคงเหตุผลที่เหมือนกับสามเหรียญเห็นไหมครับการรักษาการดูแลความรักความห่วงใยที่มีให้เขานั่นแหละเขาอาจจะมีแล้วเหตุผลมาหมื่นเหตุผลที่เขาจะไปฮะแต่ชาวราศีมังกรมีเหตุผลเดียวที่จะให้เขาอยู่ครับก็คือแค่รักเขานั่นเอง ฉะนั้นเกิดใครเลิกลาคนรักไปไม่เกิน3เดือนไม่เกิน5เดือนหรือว่า10เดือนให้เต็มที่เลยนะประมาณแค่นี้เท่านั้นนะครับอาจจะส่งคลิปนี้บอกเขาว่าเธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไปแต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่แต่ถ้าเกิดเราหลุดพ้นจากเขาไปแล้วหรือเลิกลากันไปเกินกว่านี้แล้วเนี่ยอย่ากลับมาอีกเลยนะครับอย่ากลับมาทำร้ายกันอีกเลยเราชาวราศีมังกรหลายท่านอาจจะเหมือนกับคนที่เจอความรักที่ดีมั่นคงถ้าหากไม่เจอสิ่งที่ไม่ดีถ้าเกิดเราไม่เคยเจ็บปวดไม่เคยเสียใจเนี่ยวันนี้เราอาจจะไม่เจอสิ่งที่มีค่าเช่นการรักตัวเองเช่นการมีเสน่ห์หน้าตาดีขึ้นสวยขึ้นนะครับหล่อขึ้นหรือพบเจอความรักที่อบอุ่นดีๆแบบผู้ใหญ่เข้ามาก็ได้เหมือนเก็บมันเป็นประสบการณ์นะครับเก็บมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ออกมา นะครับอย่างน้อยมันก็คือการที่เจ็บครั้งเดียวจบครั้งเดียวดีกว่าเจ็บไปเรื่อยๆแต่ทรมานนะครับให้เขาไปเรื่อยๆแต่เท่าไหร่มันก็ไม่พอ เชิญมาดูไพ่ใบต่อมาของชาวราศีมังกรกันดีกว่านะครับว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารู้สึกไงกันบ้าง ไพ่ Seven of Wands ครับทำไมถึงทำนายย้ำจังว่ากลับมาเพราะ7ไม้เท้าเห็นไหมครับคนคนนี้เขาเหมือนกับมีปัญหาเลยนะคุยอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียวปุ๊บมีปัญหาเข้ามาเต็มเลย ผมเลยนะว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยเวลาเขาไม่มีคุณเนี่ยเขาก็เหมือนกับมีปัญหาแล้วเริ่มพยายามกลับมาหาคุณนะครับอาจจะเอาปัญหามาให้คุณอาจจะกลับมาผลประโยชน์กลับมาขอความช่วยเหลือแต่เขาไม่มีคุณเนี่ยปัญหาเขาเยอะแยะเลยไม่มีใครทนกับเขาได้หรอกนะครับเช่นไพ่ Two of Swords หรือไพ่2ดาบเข้ามาครับชาวราศีมังกรท่านก็รู้ครับว่าคุณเนี่ยรักเขาอยู่ตรงนี้เขาคิดว่าเขาทำร้ายคุณได้จะมาก็มาจะไปก็ไปอ่ะเพราะเขาเห็นว่าชาวราศีมังกรเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ถือดาบไว้สองมือเลยอ่ะทนเจ็บทนเสียใจกับเขาได้มากที่สุดเขาคิดว่าคุณเนี่ย ไม่มีวันที่จะไปจากเขาหรอกเขาคิดว่าคุณเนี่ยต่อให้เขาทำร้ายคุณแค่ไหน ก็กลับมาได้จะมาก็มาจะไปก็ไปคุณทนกับเขาได้เขารู้คุณรักเขามากแค่ไหนแต่ความรักเห็นไหมครับทำให้คนตาบอดนะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Ten of Wands หรือ 10 ไม้เท้าเข้ามานะครับไพ่ใบนี้ขอตอบว่าเขาอาจจะเหมือนกับเหน็ดเหนื่อยอาจจะไม่คิดถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรอาจจะสร้างปัญหากับคุณอาจจะมองว่าเบื่อคุณอาจจะมองว่าคุณไม่ดีนะครับ10ไม้เท้าเขารู้สึกแบบนั้นเลยอาจจะเป็นความรักที่คบกันมาอย่างยาวนานเช่นการแต่งงานอยู่ด้วยกันมานานแล้วเบื่อกันแล้วไม่เข้าใจกันแล้วไปเลือกคนอื่นนะครับนอกใจกันก็มีนะแต่สุดท้ายไพ่ The Justice เข้ามาครับถ้าเกิดเขามองถึงความรักแท้ความผูกพันความถูกต้องเนี่ย The Justice ผมขอตอบว่าสุดท้ายคนที่เขาเจ็บปวดหรือเสียใจหรือเขากลับรักใครเนี่ยถ้าเกิดเขามองถึงความรักแท้นะ ก็คือชาวราศีมังกรก็คือคนที่ทนเจ็บปวดเสียใจก็คือคุณนั่นแหละแต่ถ้าเกิดเขาจะนอกใจคุณเนี่ย เขาก็เหนื่อยต่อไปนะกัน เขาก็ตามเดินต่อไปนะกันเขาก็ลำบากต่อไปนะกันไม่มีใครรักหรือทนกับเขาได้แล้วนะครับเช่นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมังกรท่านว่า keeping up ครับหมายความว่าเหมือนกับปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับผ่านพ้นไปอะเราพยายามให้เวลาเนี่ยมันพัดผ่านหรือว่ากำหนดเวลาเอาไว้นะครับทุกอย่างมันมีเวลาของมันทุกอย่างมันก็ถูกกำหนดเอาไว้แล้วถ้าเกิดเขาไม่กลับมาหาคุณในช่วงนี้2เดือนถึง5เดือนหรือ7เดือนเต็มที่นะครับแต่ถ้าเกิดมันเกิดจากนี้ไปแล้วคุณอาจจะบอกตัวเองว่าเราผ่านเวลาที่มันโหดร้ายไปแล้วเราผ่านเวลาที่มันแบบแย่ๆไปแล้ว เราผ่านมันได้กว่าจะพ้นวันเวลาได้เนี่ย มันเหมือนกับมันช่างเจ็บปวดมันช่างเสียใจมันช่างร้องไห้มันช่างเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินแต่เกิดผ่านมันมาได้แล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งหรือผู้ชายคนหนึ่งหรือคนชาวราศีมังกรคนหนึ่งที่ มีคุณค่ามีเสน่ห์เหมือนดวงที่ผมเนี่ยทำนายให้ว่าหน้าทองดวงมหาเสน่ห์นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ